สวัสดีครับ อู่เดอะซันขอพาชมหางโลเบต ฟ้า สี่เพลาเฉพาะกิจ สีเขียวสามเพลามาตรฐาน สีชมพูสามเพลาเฉพาะกิจสี่เพลาเฉพาะกิจกว้าง สามเมตร ยาวรวมสิบหกเมตร พื้นบรรทุกสิบสองเมตร คันนี้ลูกค้าสั่งสเปค พิเศษปู เหล็กตีนเป็ด หรือเหล็กลายหนาหกมิล หนาหกมิลครับ มีสเก็นหนึ่งนิ้วเบอร์ใหญ่ พร้อมปีกข้าง ปีกข้างตลอดแนว เป็นสี่เพลากลุ่มสังเกตได้ว่า สองเพลา คู่หน้า ระยะห่างออกไปจะเป็นสองเพลาคู่หลัง การกระจายน้ำหนัก ได้ดีตาม กรมขนส่งกรมทางหลวง น้ำหนักรวมพิกัดตัวนี้หกสิบห้าตัน สะพาน แบบทึบสองตอน สะพานสไลด์ กระบอกไฮดรอลิกคู่แกนสี่สิบ ขึ้นลง ชุดล่าง ดึงสะพานเข้าออก สามารถ วิ่งเข้าออก ให้เหมาะกับฐานล้อของเครื่องจักรขึ้นได้ทุกรุ่นตอบโจทย์คันเดียวจบ สามเพลาแท่นเตี้ยสเปคยอดนิยม ยาวรวมสิบสองเมตรหกสิบพื้นบรรทุกเก้าเมตร สะพานท้ายลูกค้าเลือกได้หนึ่งตอนหรือสองตอน ความสูงจากพื้นดินถึงพื้นบรรทุกเก้าสิบสามเซนเก้าสิบ เก้าสิบสาม เก้าสิบห้า หนึ่งเมตรลูกค้าเลือกได้ มีปีกข้างตลอดแนวพร้อมสเก็น เบอร์ใหญ่หนึ่งนิ้ว ซ้ายขวาปูด้วยไม้เนื้อแข็งเป็นไม้เต็งนะครับไม้เต็งสั่งตรงจากเมืองกาญจน์แข็งแรงอายุการใช้งานนาน สามเพลาเฉพาะกิจต่อตามสเปคการใช้งาน คอ หนึ่งนิ้วหนาแข็งแรงรอยเชื่อม ซี โอ ทู เบอร์ใหญ่แบบเกล็ดปลา รอยเชื่อมนะครับสวยงาม ไม่โป๊โชว์รอยเชื่อมนะครับขาค้ำยันจอร์ด จับน็อตทุกตัวให้ความแข็งแรง มีสวิตช์ล็อกตู้ ผลิตตามสั่งมีสวิตช์ล็อกตู้ไว้สำหรับล็อกตู้สี่สิบฟุต หน้าหลัง พื้นปูด้วยไม้เนื้อแข็งด้านข้างเจาะรูเหล็กเสียบ เพื่อ เสียบเหล็กกันสินค้าหล่นนะครับ ต่อตามสเปคสเก็นหนึ่งนิ้ว เบอร์ใหญ่ คันนี้ ยาวรวมสิบหกเมตรพื้นบรรทุก สิบสองเมตรสูงเก้าสิบ เก้าสิบห้า หนึ่งเมตรตามความต้องการคันนี้เก้าสิบเซนนะครับ เพลารุ่นใหม่ แปดรูสิบรูลูกค้าสั่งได้นะครับคันนี้ลูกค้าสั่งหกรูนะครับเพื่อเหมาะกับ รถที่ใช้อยู่แล้วเป็นหกรูทั้งหมดง่ายต่อการดูแล service นะครับ สะพานท้าย หนึ่งพับหรือสองพับ หกสิบ แปดสิบ หนึ่งเมตรหรือเต็มพื้นที่สั่งได้ ลูกค้าท่านไหนมองหาหางโลเบสในการใช้งานเหมาะสมแข็งแรงราคาเบามีบริการทั้งเงินสดและเงินผ่อนติดต่ออู่เดอะซันผมและทีมงานยินดีดูแลให้คำปรึกษาช่วยเหลือทุกรายการที่ลูกค้าต้องการฝากด้วยครับขอบคุณครับ